สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบ 5 และวันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกน่าติดตาม ดังนี้ครับ เผยยอดผู้เสียชีวิตจากความร้อนพิธีฮัจญ์ในนครเมกกะพุ่งอีกหลายร้อย เฮอริเคนลูกแรกแห่งปีในแอตแลนติกเกิดขึ้นแล้ว ส่งสัญญาณจับตาพายุโลกปีนี้จะรุนแรงแค่ไหน 21 มิถุนายนวันคริสต์มายัน เริ่มต้นฤดูร้อนกลางวันยาวนาน ติดตาม 360 องศาจับมือตราแม่ครัว ปลูกป่าชายเลนฟื้นนิเวศสิ่งแวดล้อมให้ชาวประแส ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาเจาะข่าวยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า EV โลกตก กระทบ Net Zero โลกหรือไม่ กับผู้เชี่ยวชาญสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือ EVAT คุณวรากรกติกาวงศ์ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน 2567 ยังคงจับตาความรุนแรงของความร้อนโลกที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และล่าสุดครับข้อมูลชวนสยองที่มหานครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียก็กำลังมีผู้ไปแสวงบุญนั้นเสี่ยงอันตรายเพิ่มมากขึ้นครับเมื่อ มีรายงานผู้แสวงบุญอีกหลายร้อยคนได้เสียชีวิตระหว่างการไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปีของชาวมุสลิมที่มหานครเมกกะท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดครับ เมื่อวานผมเพิ่งรายงานไปว่ามีคนเสียชีวิตในหลักสิบเท่านั้นนะครับแต่วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตได้เพิ่มขึ้นอย่างมากย้ำถึงผลกระทบที่เกิดกับมนุษย์จากการต้องใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพอากาศสุดขั้วที่รุนแรงและโหดร้ายมากขึ้นทุกทีครับสำนักข่าว AFP รายงานข้อมูลจากนักการทูตในประเทศอาหรับว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 550 คนแล้วในการประกอบพิธีฮัจญ์ในจำนวนนี้ 323 คนเป็นชาวอียิปต์ซึ่งส่วนใหญ่เสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวกับความร้อนรอยเตอร์บอกว่าข้อมูลนี้ยังไม่ผ่านการตรวจสอบตัวเลขที่ยืนยันความถูกต้องนะครับการมีผู้เสียชีวิตจากความร้อนเป็นจำนวนมากในปีนี้จึงผิดไปจากช่วง 30 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับที่โศกนาฏกรรมถึงชีวิตในการประกอบพิธีฮัจญ์มักเกิดจากการเหยียบกันตายการเกิดไฟไหม้เต็นท์และอุบัติเหตุอื่นๆที่ทำให้มีผู้แสวงบุญตายหลายร้อยคนครับตอกย้ำด้วยโทรทัศน์แห่งชาติซาอุดิอาระเบียรายงานว่าอุณหภูมิเมื่อต้นสัปดาห์ได้เพิ่มสูงขึ้นถึง 51.8 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิที่อยู่ในร่มเงาที่มัสยิดฮารอมในเมกกะนะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าอยู่กลางแจ้งจะเจอร้อนโหดขนาดไหนครับสำหรับการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารการเดินทางและการแพทย์ปีนี้พบว่าอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกนั้นอาจไปไกลเกินกว่าแผนการรับมือกับความร้อนแล้วนะครับและในการวิจัยธรณีฟิสิกส์เมื่อ 5 ปีที่แล้วก็ระบุว่าเมื่ออุณหภูมิในซาอุดิอาระเบียเพิ่มขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ก็จะเผชิญ Extreme Danger หรืออันตรายสุดขั้วจากความร้อนกันได้ครับ ล่าสุดครับยังมีรายงานอีกว่าทางการได้ให้การรักษาผู้ประกอบพิธีที่ป่วยจากความร้อนมากกว่า 2,700 คนแล้วนะครับและแม้การประกอบพิธีฮัจญ์จะสิ้นสุดลงแล้วแต่ก็มาดูการพยากรณ์อากาศของมหานครเมกกะในช่วง 7 วันข้างหน้ากันนะครับก็จะเห็นว่าเมกกะซาอุดิอาระเบียนั้นยังต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดสูงเกิน 40 องศากันอีกยาวเลยนะครับตอกย้ำว่าหลายๆพื้นที่บนโลกใบนี้กำลังทำให้มนุษย์อยู่ยากขึ้นมากทุกวันแล้ว แล้วเราจะไม่ช่วยกัน Go Green ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกช่วยชีวิตมนุษย์ซึ่งก็คือตัวเรากันแหละครับ ไปที่ความเคลื่อนไหวเรื่องของพายุบนโลกใบนี้ล่าสุดกันต่อนะครับเมื่อพายุเฮอริเคนลูกแรกแห่งปีได้ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วโดยได้ชื่อว่าอัลเบอร์โตครับ ภาพต่อไปนี้จะเป็นภาพของพายุอัลเบอร์โตนะครับพายุลูกแรกของฤดูเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกปี 2567 ครับได้ก่อตัวขึ้นเหนืออ่าวเม็กซิโกทางฝั่งตะวันตกนะครับโดยความรุนแรงยังคงอยู่ในระดับพายุโซนร้อนศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐบอกว่าพลานุภาพจะทำให้เกิดน้ำท่วมตามบริเวณชายฝั่งทางใต้ของสหรัฐอเมริกาขณะที่ก็มีแนวโน้มว่าพายุอัลเบอร์โตลูกนี้ครับอาจจะสิ้นฤทธิ์สลายตัวไปในคืนนี้ตามเวลาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอย่างไรก็ตามก็คาดว่าจะเกิดอุทกภัยที่อันตรายถึงชีวิตและดินถล่มในทางตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกและน้ำฝนจากพายุก็จะไปช่วยคลายความแห้งแล้งที่เม็กซิโกเจอมาอย่างยาวนานก่อนหน้านี้ด้วยครับแต่อาจจะไม่ดีสำหรับประเทศในอเมริกากลางที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าหลายประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์และกัวเตมาลาก็ยังเผชิญกับฝนตกหนักที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากดินถล่มอยู่เลยครับ และแม้การเริ่มต้นของพายุเออร์เบโตอาจยังดูไม่น่าเกรงขามนะครับแต่นักพยากรณ์ก็เตือนว่าฤดูเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกปีนี้มีแนวโน้มที่จะมีอันตรายและแปรปรวนสูงครับเนื่องจากผลกระทบจากลานิญาและน้ำทะเลที่ร้อนขึ้นซึ่งก็รวมถึงการเฝ้าจับตาพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกตอนเหนือหรือภูมิภาคบ้านเราด้วยว่าจะมีอันตรายเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดต้องตามดูกันยาวๆนะครับ มาที่เรื่องของการติดตามความเปลี่ยนแปลงของโลกอีกเรื่องนะครับ พรุ่งนี้ 21 มิถุนายนโลกจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ประเทศทางซีกโลกเหนือจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการส่วนไทยเราก็จะมีช่วงเวลากลางวันที่ยาวนานที่สุดแห่งปีครับ สาเหตุเกิดจาก 21 มิถุนายนของทุกปีนั้นโลกจะโคจรด้วยการเอียงแกนทางซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุดครับบนโลกจะเกิดความเปลี่ยนแปลงก็คือประเทศในเขตอบอุ่นทางซีกโลกเหนือจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการส่วนประเทศทางซีกโลกใต้จะตรงกันข้ามครับคือจะเข้าสู่ฤดูหนาวครับขณะเดียวกันช่วงเวลากลางวันของคนทางซีกโลกเหนือซึ่งไม่เฉพาะไทยเราเท่านั้นนะครับก็จะยาวนานที่สุดแห่งปีและกลางคืนก็จะสั้นที่สุดแห่งปีครับส่วนคนทางซีกโลกใต้จะตรงกันข้ามเช่นกันก็คือมีกลางวันที่สั้นที่สุดและกลางคืนที่ยาวนานที่สุดแห่งปีครับ สำหรับประเทศไทยเราอยู่ในเขตร้อนนะครับฤดูกาลไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปกับเขาด้วยคือเรายังคงอยู่ในฤดูฝนกันต่อครับทว่าหลังจากนี้ครับจะกลายเป็นช่วงฝนน้อยเพราะว่าร่องมรสุมหรือร่องฝนครับจะเลื่อนตามแนวแสงอาทิตย์ตั้งฉากขึ้นไปทางเหนือครับทำให้มีโอกาสเสี่ยงจะเกิดฝนที่ช่วงบางพื้นที่ในช่วงปลายเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้าได้นะครับ และนี่ก็คือสัญญาณจากโลกที่บอกให้เราปรับตัวกับการเรียนรู้วันแห่งปรากฏการณ์คริสต์มายันหรือ Summer Solstice นะครับคุณผู้ชมพร้อมปรับตัวปรับการดำเนินชีวิตกันหรือยังครับ ไปดูเครือข่าย Go Green ทำดีเพื่อสิ่งแวดล้อมกันต่อนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาครับโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวตอนรักป่ารักชุมชนครั้งที่ 5 โดยบริษัทจิ้วหัวจำกัดและบริษัทตราแม่ครัวจำกัดร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดของผมเนี่ยครับได้รวมพลังทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนแฟนข่าวจิตอาสาจากทั่วประเทศพร้อมดารารักโลกคุณแอนนาเสืองามเอี่ยมกอล์ฟอนุวัฒน์ไฮสรุนสธรและกระต่ายอาทิตยาเพื่อปลูกป่าชายเลนที่ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับเราไปปลูกต้นกล้าโกงกางและต้นแสมครับกว่า 1,000 ต้นครอบคลุมพื้นที่ 5 ไร่ซึ่งการปลูกป่าชายเลนครั้งนี้ไม่เพียงจะสร้างป้อมปราการทางธรรมชาติที่ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและการเพิ่มแหล่งเก็บกักคาร์บอนเท่านั้นนะครับแต่ยังสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยและอนุบาลสัตว์น้ำหลากหลายชนิดเช่นกุ้งหอยปูปลาซึ่งเป็นประโยชน์โดยตรงต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นประแสอย่างมากครับนอกจากกิจกรรมปลูกป่าแล้วแฟนข่าวจิตอาสาของผมยังได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวปากน้ำประแสและเข้าร่วมการแข่งขันทำอาหารสุดมันด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นและผลิตภัณฑ์จากตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองเพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับนอกจากนี้เรายังปลูกผักพัฒนาโรงเพาะเห็ดมอบแท้งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและอุปกรณ์กีฬาและเครื่องมือทำการเกษตรให้กับโรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงามด้วยนะครับต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศในท้องถิ่นแต่ยังสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนไทยทั้งประเทศและความสามัคคีในชุมชนทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนด้วยครับ องค์กรไหนอยากให้ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ไปจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่ Facebook สถานีรักโลกได้เลยนะครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการ Go Green ของโลกได้นะครับเมื่อการรายงานข่าวของ 360 องศา Go Green เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไปพบปัญหากำลังเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV ครับเราจะไปเจาะเรื่องนี้เพื่อหาทางรับมือร่วมกันกับประธานฝ่ายสื่อสารองค์กรและกรรมการบริหารสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือ EVAT คุณวรากรกติกาวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แซคครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการอีกครั้งนะครับโอ้วันนี้เป็นเรื่องเลยนะครับ
ครับยินดีครับ ครับผม
รถ EV เกิดปัญหาระดับโลก
ครับ
วันนี้คุณกรณ์จะมาวิเคราะห์อะไรให้คุณผู้ชมทราบครับ
ก็วันนี้นะครับเนื่องจากว่าโลกเราเนี่ยมีข่าวค่อนข้างดังในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าเอ๊ะรถ
ครับ
EV เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมีปริมาณการผลิตหรือยอดขายที่มันตกลงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ
แล้วจะกระทบ Net Zero หรือไม่
ครับเดี๋ยวก็มาดูมารับฟังกันต่อไปนะครับ
น่าสนใจอย่างยิ่งสักครู่มาติดตามกับ 360 องศา Go Green ครับ